สวัสดียามดึกนะครับเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ 22:12 น.นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆ FC มารับชมขบวน รถด่วนพิเศษที่ 38/46 กันนะครับ ก็เพิ่งจะมาถึงนะครับ ตอนนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ ประมาณ 12 ชั่วโมงกับอีก 40 กว่านาทีนะครับ ก็สืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ คงจะได้ทราบข่าวกันแล้วนะครับ คงต้องบันทึกไว้เลยนะครับ สำหรับขบวน 38 นะครับ ก็760 กว่านาทีนะครับ ถ้าคิดเป็นนาที สุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพนะครับ ใช้หัวอะไรทำขบวนมานะครับ ฮิตาชินะครับ หมายเลข 4515 นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผู้โดยสารเยอะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับที่ ปรับเปลี่ยนที่บ้านคูบัวครับ เดี๋ยวออกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีรถเร็ว167จอดรอลีกที่บ้านกล้วยแล้วนะครับ โอ้วันนี้ไม่มีผู้โดยสารนะครับ เหมือนตีรถเปล่าครับวันนี้ คลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ